สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การสร้างเส้นตรงให้ขนานกับเส้นตรงที่กำหนดให้นะคะ และมีระยะห่างตามที่กำหนดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องกำหนดเส้นตรงมา1เส้นนะคะ อันนี้ให้ชื่อว่าเส้นตรง AB แล้วก็ระยะห่างที่เราต้องการให้เส้นตรง2เส้น ที่ขนานกันระยะห่างเท่าไหร่นะคะ อันนี้ครูก็กำหนดให้ระยะห่างเท่ากับ A หน่วยดังรูปนะคะ ไปดูขั้นตอนการสร้างกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะต้องต่อรังสีทางด้าน A ออกไปนะคะ เพราะว่าเราจะวาดส่วนโค้งเดี๋ยวมันจะเลยนะคะ ครูก็จะต่อรังสีออกไปยาวพอประมาณดังรูปนะคะ ต่อไป กลางวงเวียนรัศมียาวพอสมควรนะคะ ให้ A เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ ให้ A เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้ง ตัดเส้นตรง AB เขียนส่วนโค้งตัดเส้นตรง AB ดังรูปนะคะ แล้วเราจะได้จุดตัด2จุด เราจะได้จุดตัด2จุดนะคะ แต่นี้เราจะไม่ตั้งชื่อจุดตัดแล้วนะคะ เราจะตั้งชื่อเฉพาะจุดที่สำคัญนะคะ กลางวงเวียนรัศมียาวพอสมควร เราจะสร้างระยะห่างกันนะคะ ระยะห่างของเส้นขนานก็คือเส้นที่ลากมาตั้งฉากกับฐานนะคะ เราก็ต้องสร้างเส้นตั้งฉาก รัศมียาวพอสมควร ให้จุดตัดทั้ง2จุดเป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็เขียนส่วนโค้งตัดกันดังรูปนะคะ เราก็จะได้จุดตัดอีก1จุดนะคะ เราก็ ลากรังสีนะคะ จากจุด A ผ่านจุดตัดที่เราได้นะคะ ลากรังสีนะคะ จากจุด A ผ่านจุดตัดดังรูปนะคะ เราก็จะได้ระยะห่าง แต่ว่ายังไม่ได้ขนาดนะ แต่เราจะได้ว่ามันเป็นมุมมันตั้งฉากนะ ต่อไปเราก็ไปวัดระยะห่าง กลางวงเวียนรัศมีเท่ากับ A กลางวงเวียนรัศมีเท่ากับ A แล้วก็ให้ A เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งตัดรังสีนะคะ ที่เราลากไว้ เขียนส่วนโค้งตัดรังสีที่เราลากไว้นะคะ เราก็จะได้จุดตัด แล้วก็คือตรงนี้ก็คือระยะห่างที่เท่ากับ A หน่วย ต่อไปเราจะไม่ลากเส้นตรงเลย เพราะว่าถ้าเราลากเลยนะ มันอาจจะได้ระยะห่างในแต่ละส่วนไม่เท่ากัน เราก็จะลากเส้นจะสร้างเส้นตั้งฉากตรงนี้อีกทีหนึ่ง เพื่อให้ได้ระยะห่างที่ให้ได้เส้นขนานแล้วก็ระยะห่างที่ถูกต้อง ก็ให้ จุดตัดตรงนี้นะคะเป็นจุดศูนย์กลาง กลางวงเวียนรัศมียาวพอสมควร ถ้านักเรียนกลางเยอะมันจะทับกันทับกันไปทับกันมานักเรียนก็จะงงนักเรียนก็เอากับยาวพอสมควรพอค่ะ แล้วก็จะได้จุดตัด2จุดนะคะ อันนี้ครูขอเปลี่ยนสีหน่อยนะเพราะจะได้ไม่ทับกันแล้วก็จะได้ไม่งงนะ เราก็จะได้จุดตัด2จุด อันนี้นะได้จุดตัด2จุดเป็นจุดสีม่วงนะคะเพื่อจะได้ไม่งงกับจุดเดิมที่เรามีอยู่แล้วก็กลางวงเวียนรัศมียาวพอสมควร ก็ ให้จุดตัด2จุดนะคะเป็นจุดศูนย์กลางรัศมีเท่ากันนะคะแล้วก็เขียนส่วนโค้งให้ตัดกัน เราก็จะได้จุดตัด ถ้าเราไม่สร้าง เส้นตั้งฉากตรงนี้อีกหนึ่งเส้นเวลาที่นักเรียนลากเส้นตรงมันจะไม่ มันขนานกันจริงแต่ว่ามันอาจจะไม่ขนานกันตลอดเส้นแล้วก็ระยะห่างอาจจะไม่เท่ากัน ก็ได้จุดตัดนะ นักเรียนก็ ลากรางสีได้เลย ลากรางสีผ่านจุดตัดที่เราตัด ดังรูปนะ ลากรางสีนะ อันนี้เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนสีเนาะเอาเป็นสีดำแล้วกัน ลากรางสีนะอันนี้ดังรูปนะ เราก็จะได้ เส้นตรงนี้ เส้นตรงดังรูปนะแล้วก็เส้นตรง AB ขนานกันโดยที่มีตรงนี้เป็นระยะห่างอันนี้เดี๋ยวครูขอตั้งชื่อเส้นตรงก่อนนะจะได้เรียกง่ายๆ ตั้งชื่อว่าเส้นตรง CD แล้วกันตามที่โจทย์กำหนดนะ CD เราจะสังเกตว่าระยะห่างตรงนี้หรือว่าตรงไหนก็แล้วแต่ถ้าเราวัดนะมันก็จะมีค่าเท่ากับ A หน่วย ตามที่เราต้องการ อันนี้ก็ใส่รายละเอียดให้ครบ ก็จะได้ เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD ตามต้องการค่ะ